โอเคสวัสดีครับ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 วันนี้อยู่ใน
<laughs>
Minecraft Mod One Piece นะครับวันนี้อยู่กับ เพื่อนผมนะครับเพื่อน
เพื่อนคนเดิมอีกละแต้มอีกละ
ไม่เพื่อนชื่ออะไรครับเพื่อนชื่ออะไร
เพื่อนเพื่อนชื่อไอวี่ครับผมตอนนี้
ตอนนี้ โอเคครับเพื่อนชื่อแตมดิโอเคเพื่อนเราชื่อสแตม
อ่าแต้มแต้มก็ได้แต้มแต้ม
นะครับวันนี้อยู่ใน mod One Piece ซึ่งมี mod 30 กว่าแบบ ใช่ครับ30 กว่า mod
ใช่ครับผม
ที่เราเล่นในตอนนี้ตอนแรกเราก็ต้องหาของถูกป่ะหาของ
ใช่
ซึ่งของตอนนี้ก็ต้องเอาที่ขุด
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เฮ้ยผีเสื้อ
โอเคเพื่อน
เพื่อนผีเสื้อมาดูดิ
นะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อผีอะไรน่ากลัวเลยเพื่อน
ผีหม
อ๋อนี่น่าจะเป็นมอดหนึ่งอย่างที่เราแต่กูยังไม่เห็นหนอนเลยอะที่กลัวมาลง
ใช่เหรอ
กูลงมอดหนอน
ปู ไหนปูมึงบอกว่าลงมาปูเหรอ
มีปูด้วยมีปูด้วย แต่
ปูนาขาเกตัวใหญ่ที่ไม่มีอ่ะ
แล้วมันอยู่ไหนอะตอนนี้เราต้องอัพขั้นแล้วนะเว้ยอัพขั้นเป็นอุปกรณ์หิน
ไอ้เพื่อนอันนี้ผู้หญิงชอบนะเว้ย
อะไร
มาหันหลังเว้ย
<laughs> ชอบผู้หญิงชอบใช้แครอทเด้อ
หัวใช้เท้าไอ้สัตว์
เขาเอาไปทำไมอะ
เขาชอบทำอาหารเว้ยผู้หญิงอ่ะ
อ๋อทำอาหารโอเคเพื่อนมึงไม่คิดจะทำอุปกรณ์อันนี้เลยเหรอซึ่งผมได้เสื้อนี้มาจากการที่ผมหนีไอกองทัพเรือมาเมื่อกี้นะครับอาจจะยังไม่ได้อัดไว้แต่ก็นั่นแหละฮะก็ได้มาตอนนี้ก็ทำอะไรก่อนที่ขุดกับขวานตัดไม้กับที่ขุด แล้วหัวไชเท้ามันกินได้ไหมเพื่อน
ไอ้เจเล็ก
ใช่ใช่ใช่มอนที่ผมลงมานี่มันมีเป็นปลาด้วยนะครับปลาแล้วก็เป็นผลไม้
ผลไม้ป่า
นี่ถ้าเคยเล่น Stardew นี่กูเอามาจากนี้เลย
ไม่เหมือนเป๊ะเลยอ่ะ
ตอนนี้กูได้อุปกรณ์สิ่งที่เรียกว่าขวานกับ pickaxe มาแล้วแต่เรามีสิ่งอีกอย่างหนึ่งที่นำเสนอคืออะไร maid
เมด
นี่ฮะ maid ของเรา
เมดสุดน่ารัก
และ เราสามารถเปลี่ยนชุด maid ได้ด้วยเปลี่ยนเป็นตัว
<laughs>
แต่ถ้าตายเราก็ต้องอัญเชิญใหม่ซึ่งผมไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับ maid เลยนะครับก็ต้องศึกษากันอีกทีนึงแต่มันสามารถเอาเป็นไอเดนเอา attack bow หรืออะไรพวกนี้ได้เลยปรับได้ให้มันทำอะไรก็ได้ซึ่งมีเสียงพากย์ด้วยครับสุดยอด
ดีสุดๆไปเลย
โอเคชุดนี้แล้วกัน
นี่แล้วกัน
ไปโอเคเก็บไว้ก่อนนะถ้า maid ตายเราขี้เกียจอัญเชิญซึ่งทำไม่เป็นด้วย ตามทำนองนั้น
เพื่อน คือเลือดกูมีหนึ่งหลอดอะตอนเนี้ยประเด็นอะ
ต้องหาอาหารสิงั้นเราจะต้องทำแอปเปิลกับหา ไฟใช่
ตอนนี้เลือดมึงเต็มใช่ปะ
เต็ม
เห็นตัวข้างหน้าปะเพื่อน <laughs> เพื่อน
ไอ้เหี้ยมันปาใส่กูเพื่อน
กูไปกูไป
ชิบหาย ไม่เลือดแต่เลือดมึงเหลือหนึ่งนะแต่ มึงน่าจะตายนะเพื่อนมึงออกไป มึงเอามาให้กูก็ได้ให้กูสู้ก็ได้แต่เพื่อนมึงตายนะ แต้ม แต้ม แต้ม
ไว้ก่อนไว้ก่อน
โอเคเราควร
ไป เอาพ่อไปชิม
จะสู้มันทำไมวะเนี่ยเพื่อนแล้วมึงเอาไออันนี้มาจากไหนเนี่ยมึงเอาอาวุธสิ่งนี้มาจากไหนวะเพื่อนเฮ้ยตาย
โอ้กูครับเอาเพื่อน
เฮ้ยแต้มมึงไม่มีเลือดใช่ไหมอ่ะมึงเอาน้ำยาเยียวยาไปเดี๋ยวเพื่อน
อะไรวะ เยียวยาหัวใจได้หรือเปล่าเพราะน้ำตา ตัดคิวเลือดขึ้นมาสองหลอด
โอเคเอาอาวุธคืนไปซึ่งเราก็ต้องปลูกทำฟาร์มเพราะว่ามันไม่มี monster เลยตอนนี้อ่ะ
เออพูดถึงเจออะไร
ไม่หมายถึงไอ้สิ่งที่เรียกว่าหมูอ่ะเพื่อน
อ๋อเราเจอแต่แก่แล้วเพื่อน
กินแกะก็ได้แกะมีเนื้อเหมือนกัน
อ๋อ
เอามาเลยเพื่อนแต่ตอนนี้กูต้อง
ปัด ได้แล้วได้เนื้อแล้ว
โอเคเพื่อนซึ่งก็ต้อง
มึงขุด
ทำที่เผาเนื้อเพื่อนวันพีชเรานี่โคตรอนาถเลยเฮ้ยเจอเหล็กละเราจะตามหาเรือด้วยนะครับซึ่งก็สร้างเรือด้วยแต่ตอนนี้เราต้องมีอุปกรณ์กับอยู่ให้ได้ก่อนอยู่กับโลกปกติให้ได้ก่อนนะตอนนี้ต้องมีไฟเพื่อนตอนเนี้ยไอ้เหี้ยไม่งั้นซอมบี้เกิดแน่นอนถ้าเราจะทำถ่านนี้เราต้องเอาไม้มาเผาแต่เอาไม้มาเผาเพื่อเอาถ่าน
เพื่อน
โอ้
ทำไมมึงไม่ครับขวานวะครับอัน
creeper กูครับแล้วเพื่อนกูตัดไม้แบบ ซึ่ง creeper มา ระเบิดไปเลย
ทำไมชีวิตมันลำบากจังวะ
เอ้ยเฮ้ยต้นไม้หล่นด้วย
เฮ้ย
แล้วก็ได้
อ้าวเดินไม่ได้หิวเดินไม่ได้
อันนี้เป็น เมล็ดต้นโอ๊กนะครับเอาไว้ปลูกซึ่ง drop เยอะมากเลย ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะกำลังหนาวหรือเปล่า กูว่าเราควรหาอาหารไว้ตอนนี้ไม่มีอาหารเลือดมันจะไม่เพิ่มเลยเว้ย
เพราะ ประเด็นก็คือ
แกะเมื่อกี้มึงเอาเผาแล้วถูกป่ะ
เอาแล้วเผาแล้ว
ไม่มึงไปล่อตีนมันหรือเปล่าเลยมัน
คือคงตัดไม้เฉยๆเพื่อนแต่มันก็เดินมา
กูรู้สึกแบบ เราต้องหาเหล็กเพื่อมาทำสิ่งที่เรียกว่าที่คราฟเรือ อ้าวแล้วกูได้จากไหนเนี่ยจัดหาฮาร์ดแวร์โอเคมีอะไรบ้างนะหน้านี้อธิบายผลต่างๆผลไม้ปีศาจต่างๆแล้วก็เบอร์รี่กับบอนตี้สามารถทำอะไรได้เหรอ หุยอ่านไม่ออกอะดีเว้ยโอ้โหเรือ ซึ่งเรือนี่มันต้องใช้ขนแกะแต่สิ่งที่หายากเลยขนแกะสีขาว
กูมีคนแกะอันหนึง
โอเค มาได้ที่ craft เรือแล้วนี่ที่ craft เรือ
เฮ้ยแล้วทำไงอ่ะ
ใช่ เองเห็นสมุดที่มันให้มาปะสีน้ำเงินนะเห็นปะสมุดที่เขาให้มาเนี่ยสีน้ำเงินเราสามารถดูได้นะเรือมันจะมีเรือบอกอยู่ว่าเรือ craft ยังไง
โอ้
ใช่ แต้มเพื่อน แฟนมาหา
ใจพี่กูด้วยนะเพื่อน
แต้มมันตีกูแต้ม
อือ
ไอ้ขี้กูรีบเลื่อนไปรีด้วยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ย
อือ อือ
โลกอะไรกัน
อือ
อันนี้คือเลือกอะไร
แล้วก็พี่ดูไอ้จังวะ
แต้ม
หลังไอ้เมดไม่ใช่เหรอ
มันเป็นเมดแต่
ตายตายหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวยเพื่อนแต่เลือดกูเหลือ2หลอดแป๊บนึงนายเป็น
สอง
attack ได้หรือเปล่า
หิวเราหิวเร็วเกินไปหรือเปล่านะ
นั่นมัน drop อะไรบ้างเพื่อนมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเพื่อนชิบหายละ
มันดอก ชีวิตชีวิตของฉัน
กูปรับเป็น attack มึงเอา mage มาช่วยดิมึงเอา mage มาช่วยดิแล้วปรับเป็น attack อ่ะให้มันโจมตีเฮ้ยหรือกูเป็นโบดิเป็นโบเลยลูกพ่อ
แอทแทก แอทแทก
ชิบหายแล้วแต่
กูดาบให้น้อง
เป็นโบ
หอกไปเลย
เฮ้ย
ตีไม่ถึงกันเหรอ
<laughs> แขนสั้นเนอะ
เดี๋ยวเราเองกันแล้วตีไม่ถึงอ่ะ
20 ไปเลยไปเลยตีมันเฮ้ยเอาดิเอาดิ
เฮ้ยลงแล้วลงแล้ว ไปดิไปดิเออ
ตีแหละเว้ยเชี่ยเมดโคตรมีประโยชน์เลย อย่าไปตีกับทหารเรือเลยเพื่อนกูว่ามันอันตรายนะขี้เกียจเชื่อ
ก็หลังว่าทหารเรือไฟกันวะเราจะต้องช่วยทหารเรือนี้
เฮ้ยมันมีเลเวลหรือเปล่าเมดมันมีเลเวลวะ
เฮ้ยเฮ้ย น่ารัก
แป๊บนึงนะแล้วลูกมึงตายกูบอกอย่าไปตีทหารเรือไอ้ซ่าน
จนตลาดมันซื้อกูเพื่อนไอ้เหี้ยอ่ะเมย์กูตายละเออกูตายละ
ตายละ เมดมึงตายละ <laughs> กูบอกคือ
โอเคก็ต้องช่วยชีวิตกูด้วย
ฉันต้องชุบนายยังไงนะ
ไม่รู้สิเมื่อกี้นายชุบฉันได้เนี่ยโอเค
เพราะ
เฮล
ฉันพยายามอยู่นะ
เมื่อกี้นายกดตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้ฉันไม่ได้กดตัวอะไร
นายก็กดชิปค้างหรือเปล่าไม่ขึ้นเลยเนี่ยอ๋อ
ไม่
กด เฮล
ฉันพยายามช่วยนายนะ
ฉันไม่อยากไปเดินมาใหม่
ฉันพยายามกดช่วยนายเฮ้ยนี่ไงกดอะไรอ่ะ เฮ้ยเนี่ยไอ้ควันตรงเนี้ย
5 วิ สี่
ไอ้ควันตรงเนี้ย
สาม ลา ดึงพูดมารับกูละ
อ๋อฉันใช้ไม่เป็น <gasps> ระบบรีไวท์มันใช้ยังไงวะเพื่อนแต่ไอสิ่งที่น้องคิคุอโนเนะของมึงเนี่ย
มัน
เขาตายแล้ว ซึ่งการอัญเชิญกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูว่านะ เราจะนอนยังไงถ้าเรานอนไม่ได้
เพื่อนกูเลยจะตายรอบนึงละ
ถ้าเรานอนแล้วมันจะเป็นการ save ได้เว้ยเข้าใจปะ อ้าวมึงตายอ่ะ <laughs> โดนฆ่าโดยซอมบี้
ตายไม่หยุด
เอ้ยทำยังไงดีนะคิดกูอโนเนะมาช่วยเราไม่ดีแล้วตอนเช้าแล้วนี่มันคงไม่ตีกูใช่ไหม
เจอทหารเรือเต็มหมด
มันเช้าแล้วนะเว้ย เฮ้ยน้องมันเช้าแล้วไม่ตีกูหรอกมั้งแล้วตามกูมาไหมอ่ะกูไม่ใช่ละ
เพื่อนมึงปรับเป็น hard หรือเปล่านะนายอาจจะต้องดู
กูไม่ได้ปรับเลยเพื่อนมันปกติของโลกใบนี้นะกูแหละกูต้องสร้างกำแพงกั้นระหว่างสิงคโปร์ แต่ไม่ใช่ว่ามันขึ้นมาได้กูว่าแล้ว ไม่นะ
ชีวิต
ตายแน่นี่โอ้ยสัตว์เลย มาดิไม่เคยกลัวอยู่แล้วอ๋อมึงตาบอดแล้วถูกป่ะตอนเนี้ยโอเคตาบอดละ
เราอาจจะต้องไปที่ไหนดีๆสักที่แล้วเพื่อน
ก็คือต้องมีอาหารแหละเพื่อน โอ้โหเกาะแม่งไม่มีอะไรเลยเพื่อนเกาะเนี้ยแกะ อ๋อคุณเลยนะเพื่อนอุ้ยแครอทผลไม้เต็มเลย ว้าว นี่คือเน่า
ทำไม creeper มันเยอะจังวะ
อู้
นี่ทำไม creeper มันเยอะวะ
เฮ้ย skeleton
กูตายเพื่อน
ทำไมมึงยืนตายหนวดขาวตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้เฮ้ยคลิกขวาเพื่อน
เฮ้ย
ขวาคลิกขวาค้าง
ใช่ใช่ใช่แต้ม กูรอด เฮ้ยแต้ม อี นี่ไงอ่ะ ไม่ตาย
นี่
มันไม่ตายแต้มมันไม่ตายข้ามันหน่อย
คนมีเหตุผลที่เขาชอบ กู จับมันอยู่อ้าว
นี่เฮ้ยได้เนื้อหมูมาแต้มต้องเผานะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไปขึ้นต้นไม้อย่างนี้ได้เลยเหรอเฮ้ยรู้แล้ว
ใช่กูลงมากูลงมัดให้กระโดดขึ้นแบบเป็นกำแพงอะเพื่อนปุ๊บ
เหรอ
ปุ๊บใช่มันไต่เลยเหรออาจจะไต่ได้
ไม่ในกำแพงไม่ได้เลย
นี่ไงขึ้น
แต่ต้นไม้อะได้
อ่ะเนี่ยขึ้นได้ปุ๊บมึงต้องกดชิปไว้อะมึงเห็นปะมึงกระโดดปุ๊บแล้วก็กดชิปไว้
<laughs>
ปุ๊บกดชิปค้าง
อ๋อ
กดชิปค้าง นั่นแหละ
ว้าว
นั่นแหละเพื่อนถ้าเป็นกำแพงเราก็สามารถเกาะติดซ้ายแล้วก็ไปขวาเข้าใจปะ ปุ๊บ
นี่ไง
ชึบใช่ใช่ใช่
ไปเกาะใหญ่ก่อนไหมอ่ะ
แล้วแต่ได้หมดอะเราโพเหล็กกันก่อนไหม เราโพเหล็กกันดีกว่า
จะพูดอีกได้เลย
โพเหล็กก่อนโพเหล็กก่อน
เราลงเรือนี่กดมือเรากดยังไงชิปอ๋อ
ชิปชิปเราต้องเผาเหล็กก่อนเพื่อนั่นแหละสิ่งที่เราต้องทำเลยนะ
ฉันไม่มีเหล็ก
อ้าวเมื่อกี้มึง <laughs> ไม่ได้อะไรเลย
มันมืดอ่ะมองไม่เห็นเลยปะ
ไปออกเดินทางดีกว่า
เฮ้ยผมเก็บน้องกูไปด้วย
เฮ้ยมันอาจจะต้องใช้อันนั้นเพื่ออัญเชิญคืนหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ต้องใช้ไป
ใช่ แล้วยังไงอะเพื่อนไปเพื่อนไปดีกว่า
มันต้องสร้างที่อัญเชิญ
เพื่อนมา อาจจะเจอเรือนะอ้าว
อ่า
อะไรอ่ะทำไมขาเรานั่งอย่างนี้นะ การนั่งเรือของเรา ทำไม
ต้องเอาขาจุ่มลงไปในน้ำเหรอ
เฮ้ยมีอะไรได้น้ำเต็มก็ได้เบา
หรือหมายความว่ายังไง
เฮ้ย เต็มภาษาใต้น้ำเหรอ
นะ อะไรหัวมึงบังหมดเลยอ่ะเพื่อน
มึงก็กด F5 เปลี่ยนมุมมองไงเพื่อน
เอาไว้ขาเราจะเป็นจุ่มน้ำอย่างนี้
ก็บอกแล้วขาเราแบกชะมัดเลยเฮ้ยกูว่ากด mark map ไว้ก็ได้นะตรงนี้ อาจจะเป็น
ก็ดีก็ดี
มันจะถึงไหมเนี่ย
มีครับ
มันจะถึงไหมเนี่ยแผ่นดินใหญ่
มันจะมีหรือเปล่า
<laughs> ทำไมที่หน้ากูเห็นเป็นทะเลทรายวะเนี่ย เราไม่น่าลงทะเลทรายนะน่าจะไม่มีเหี้ยอะไรให้เราทำหรอกแต่เรายังไม่เห็นเรือโจรสลัดเลยนะเฮ้ย หมู่บ้านหนึ่งดิซิหมู่บ้านว้าว
ว่าเว่เว่
นี่ไงเพื่อนด้านหน้าเรานี่เองเป็นหมู่บ้านแหละโอเคจอดทับเทียบเรือเลย
โอ้ ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่
อาจจะมี อ่ะเอานี่ไปเพื่อนโอเค ตัวอะไร แม่ต้อนรับ มันต้อนรับเราเพื่อน เอาอีกแล้ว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 แต้มตึ้ง
<laughs>
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย ท่ามันโคตรน่ากลัว
แต่จริงก็มันน่ากลัวมากเฮ้ย
เราก็มาอยู่กับหมู่บ้านไงเฮ้ยกระเซ็ตเตียงมันน่าจะมีเตียงมีแน่เลยนี่
เราอาจจะยึดบ้านมาเลยนะ ขอเลยแล้วกันนะ
<laughs>
มีแต่พรมบ้านหาอะไรมีแต่พรมฟ้ายังไงมีเตียงสองอันพอดีโอ้
แล้วก็มี
มีต้นซากุระด้วยมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดมีกระสุนปืน
แต่เราเห็นแต่กัปตันเรือเรายังไม่เห็นโจรสลัดเลย
เฮ้ยมีเหล็กโอ้โหมีเงินเต็มไปหมดนะ
ไปนอนเตียงเตียงอยู่ไหนโอ้เตียงอยู่ด้านบนแล้วเฮ้ย water เดาเฮ้ยเต็มเต็มเต็มกูวางน้ำไป
เพื่อนเพื่อนเลือดกูเหลือสองหลอด
ฉันวางน้ำไปละคุณแจม
อ่าเออเยี่ยมไปเลย
เฮ้ยเจอลูกกระสุนเอามาเลยหอย
เพื่อน
อาจจะ
เลือดฉันเหลือสองหลอดนะฉันโดนต้นกระบองเพชร
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้ย
เหี้ยแจม
เพื่อน ที่ขวาค้างเพื่อน
อ๋อคลิกละ
โอ้
เมื่อกี้กูคว้าไอหอยเพื่อนมันเป็นหอยแดม
หอยอุ้มโลกงานเลย ฉันมีเงินอ่ะ
บ้าใช่ไหม นอนดีกว่าเพื่อนนอนให้มันเช้าเว้ย
เคยอยู่เสียงซอมบี้นะ
เดี๋ยวก็ตายเพราะร้อนแรง
แต่มันเป็นซอมบี้ทะเลทรายมันไม่โดนแดดตายนะ
เราอาจจะอยู่ตรงนี้ไปชั่วคราวนะเพราะว่ามันไม่มีต้นไม้ ไอ้อันนี้คืออะไรอุ้ยขี้ลาวาชิบหายแล้วไอ้หอยนี่คือมันเป็นลาวาเว้ยแต่หอยลาวากับหอยน้ำ
หอย มันมีหอยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเฮ้ยหินไคโรชิกิ
อย่าบอกว่าค้าขนมปังไม่ได้ บ้าขนมปังนี่นะทำไมข้าวขนมปังไม่ได้
ก็จริงอ่ะ
อ๋อ อ๋อแต่ มันต้องทำเป็นโดนัทก่อนเนอะ
ก็เปลี่ยนสูตร
ขนมปังมันไม่ได้ครับง่ายเหมือนปกติแล้วแต่
ชีวิตเราลำบากขึ้นในขั้นนั้นสิ
เราจะทำอาหารเนี่ยมันยากซะเหลือเกิน กูว่ามันน่าจะเกินตัวไปวะงั้นก็เอาไว้ค่อยคุยแล้วกันเอาไว้ค่อยคุยได้ไหม
มันไม่เกินใจเลยเว้ย
แต่เราสามารถใส่เกราะได้2อันอย่างที่ผมบอกแต่สิ่งที่เราต้องใช้ตอนนี้สำคัญที่สุดเลยก็คืออาหารเพื่อนกูไม่มีอาหารเลยซึ่งคราฟก็คราฟไม่ได้
เนี่ย ทำไม่ได้อย่างนั้นเลย
แครอท ฉันสามารถกินแครอทได้นะ <laughs> ใช่ฉันกินได้แต่ซอมบี้มันอยู่ตรงนี้เลือดกูไม่พอ มาเลยลูกน้อย
เฮ้ย
โอเคสวย เลเวลของนายฉันดูให้ได้หรือเปล่าเฮ้ยเอาเสื้อนี้ไปใส่ลูก พ่อให้ ไม่มีอาหารเลยแต่ชีวิตกระบองเพชรกินได้นี่หว่า
กินได้เลยกินได้อ๋อถ้าเราไปหานาย เออนายเห็นในมือฉันหรือเปล่า
เดินไปไหน <laughs> มึงเดินไปไหนอะเพื่อน
อืมกูกำลังเดินไปหามันไงเพื่อน
โอเค เดี๋ยว <laughs> อย่าบอกว่าไม่ใช่กระสุนอ๋อกระสุนในตัวเหรออ๋อมันยิงไม่ออกเพราะไม่มีกระสุนนี่หว่าอ๋อ
เอ้าก็49นัดนี่ทำไมใส่ไงอะ
มันอาจจะไม่ใช่กระสุนมันนะคนมีขนแกะด้วย
เราอาจต้องเดินทางไปต่อนะร้านช่างตีเหล็กมันต้องมีของดีอยู่ในนี้แน่ๆเฮ้ย
ไม่เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ไอ้นี่ด้วย
อุ้ยถุงเท้าเอ้ยรองเท้านี่หว่า
มันมีเสียงใครหัวเราะอยู่วะมีซอมบี้จำนวนมหาศาลอยู่ตรงกู
เราควรนอนเต็มตอนนี้อ่ะ
แต่ดาบกูแข็งแกร่งมากเพื่อน
โอเค ไอ้เสียงมันโคตรน่ากลัว
เฮ้ยเราก็จริงไอ้เหี้ย
หนูแล้วอะไรอ่ะ
ทำไมชีวิตเราแม่งรันทดจังวะ
ขาดอาหารอ่ะเราควรเก็บแรงไว้ไฟอย่างอื่นเดี๋ยวจ้ะ แต่เราควรออกเดินเรือแล้วเว้ยเรืออยู่ไหนอ่ะแต่ตอนนี้เราต้องไปสิ่งที่เรียกว่าเกาะใหญ่ที่มันไม่ใช่ทะเลทรายหรือที่มันไม่ใช่สิ่งถิ่นทุรกันดารนะ
เกาะข้างหน้ามีเกาะ
ไอ้เชี่ยยังไม่เจอเรือเลยอ่ะเรือโจรสลัดมันจะมีหรือเปล่ามันไม่น่ามีหรือเปล่าหรือมี
เออว่ะ มันไม่มีกันนะ
นี่ไงพื้นที่ใหญ่
เอ้ามาแล้วนี่
โอเคเราถึงแล้วล่ะแต่เราค่อยไปตามหาเรือโจรสลัด part อื่นแล้วกันเราควรหนีไอ้ซอมบี้สองตัวเหี้ยนี่ก่อน ถ้าทางมันน่ากวนตีนมากอ่ะ
เราไม่สร้างเลย
ฉันต้องเอา mage ฉันมาแล้วก็ต้องเปลี่ยนดาบให้ mage ของฉันสินะหรือ
ว่า
mage ถือดาบคู่ What the fuck What is that bro
อย่าไปเลยดีกว่าเมดไม่ได้ทำเป็นแค่ทอดไข่ดาวสินะ
ไปเพื่อนไปดีกว่า
ระบบ PVP สุดเมามัน PVE นี่หว่า
เราต้องหาแกะไว้เพื่อนตอนเนี้ยซึ่งแกะตัวเดียวก็ได้เลยนะถ้าเราคราฟไปนี้เข้ากูมีเหล็กอยู่
เฮ้ยต้นไม้สีชมพูนั่นเลย
ฉันเจอแกะแล้วล่ะ แกะสีขาวด้วยหลายตัวโอเคเราตั้งแถวนี้แหละเราอยู่แถวนี้เลยกัน
โอเค
เราควรได้เรือแล้วตอนนี้ creeper ตู้ม โอเคเองคงไม่ตาย
เกือบตาย
โอเค คนแกะต้องรออย่าฆ่านะรอมัน
โอเคได้กูจะไม่มือบอล
2 3 4 5 6 7ใช้7อันตอนนี้มี7อันโอเคครับได้แล้วนี่หว่าใช้7แล้วก็ไม้เหรอ มีไม้ไหมแต่
มีเยอะมาก
กูจำไม่ได้กูจำแบบไม่ได้โอ้สามารถวางได้หรือเปล่า
เป็นไม้ทิ้งไว้ตรงนี้กัน
วางไว้ก่อนได้ไหมเอ้ยได้เอ้ยไม่ได้เลยไม่ได้เราต้องวางรวดเดียวเลย3 4 5 โอเค
เพราะข้างใต้นี้มีถ้ำเหรอไม่ใช่ถ้ำอะไรวะ
แล้วก็ยังไงกัน นี่ไงได้เรือแล้วเพื่อน
ได้แล้วเออ
นี่แหละ เรือไม่รู้ว่ามันจะดีขนาดไหน มันอาจจะอันเล็กนิดเดียวก็ได้ใครจะไปรู้มาตามมาเห็นในแผนที่ไหมตามกูมา
เราไป
ใช่ไหม
ลงตั้งนานลงมัดตั้งนานนะ
แต่
วัด <laughs>
บอกกูทีว่ามอดนี้มีที่บังคับเรืออดัมวูด อุ้ย อะไรอ่ะ
ตอบละ
คืออะไร อ้าวเกมหลุด
เอา
เกมหลุดเลย โอเคสำหรับ part นี้นะครับผมว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับโอเคเจอกัน part หน้าแล้วกันสำหรับ EP นี้ขอฝากไว้ด้วยกันนะครับเจอ part หน้าแล้วกันไปละบ๊ายบาย